อ้าวสวัสดีครับนะฮะกลับมาแล้วนะฮะตามที่ทุกคนรอคอยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะครับรอคอยนะก็ที่เราบอกไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วประมาณสี่ห้าหกเจ็ดเดือนนี่แล้ว ยาวที่ผายนะครับบอกว่า เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนหายใจไม่ออกนะครับว่าเราเนี่ยนะครับจองรถ GR Yaris ไว้นะครับวันนี้นะครับอย่างที่เทปที่แล้วนะของแต่งเนี่ยมาเต็มเต็มร้านแล้วนะครับแต่ว่ารถยังไม่มานะวันนี้ครับเอ่อยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ดเดือนหกนะฮะ GR Yaris ของเราก็มาถึงแล้วนะฮะวันนี้เรามีทั้งสีขาวสีแดงนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะออกกันเป็นแก๊งนะครับเราออกไปสี่คันเลยพร้อมกันครับสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้ผมก็ถึงศูนย์นี่แล้วมาเอารถที่นี่ครับศูนย์โตโยต้าบัสวิภาวดีรังสิตนะครับก็ออกมาตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยเพิ่งถึงหลงไว้นิดหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อนดีกว่าไป ไปตามมา เดี๋ยวค่อยไปทำเอกสารเดี๋ยวไปขอเคลียร์ก่อน มานี่นะครับก็ได้เวลารับรถเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ GR Yaris ของเรานะก็จองไว้ แก๊งเราก็จองไว้ประมาณ สี่ห้า คันนะครับวันนี้เรามารับสองคันก่อนนะครับก็เป็นตัวสีขาวกับสีแดงนะฮะ ก็เป็นตัวนี้เลยที่เขาทำเขาเรียกว่าไวนิลรอไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงเรื่องอะไรอีกค่อยคุยกันแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ขอไปจัดการเรื่องเอกสารนะครับอะไรให้เรียบร้อยกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อไปกันป่ะ มานะครับก็ทำอะไรเรียบร้อยกันเสร็จแล้วก็สัมภาษณ์ชาวแก๊งกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าวันนี้มาออกกันถึงห้าคันนะครับก็มามาดูชาวแก๊งกันหน่อยว่ามีใครกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ประธานผมหมดเลยนะครับก็ประธานหมูครับสวัสดีครับพี่หมูนะครับแก๊งเรานะที่มาออก GR Yaris ในวันนี้นะครับก็จองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วไหมพี่ใช่ไหมเดือนธันวานะครับก็เป็นหนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะสำหรับทุกท่านนะครับใช่ไหมพี่ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คันเนาะ
หลอดแรกเจ็ดสิบเจ็ด
นะครับ ล็อตแรกเจ็ดสิบเจ็ดนะแต่ว่ามีเพิ่มมาอีกหน่อยนึง
ของเราเนี่ยหลอดแรก
ของเราอ๋อเจ็ดสิบเจ็ดคันนะครับก็แต่ว่าทั่วทั่วโลกเนี่ยประมาณ สองหมื่น
สองหมื่นห้าพันคัน
สองหมื่นห้าพัน นะครับครับก็สร้างมาเพื่อผ่านแบบ
หมดเลย เอามีขายด้วยพวกเยอรมัน
homologation ของเขานะครับมาของพี่นี่คันไหน
ของผมสีขาวนี่เลยครับ
สีขาวนะครับ
ผมชอบเลขสี่ครับ
นะได้ข่าวว่ามีวันนี้เขาเพื่อนจองให้
มีวันนี้เพราะพี่โตโยต้าบัสจองให้เลยครับผม
อ๋อ
นี่ครับ นี่ครับ
มี tie-in ด้วย
นี่ครับ
นะครับ
ดูครับโตโยต้าบัสจัดให้
นะครับ นะ จัดให้นะครับที่ศูนย์วิภาใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ครับ
ที่ศูนย์วิภานะครับ
ใช่ครับ
แล้วของเฮียหมูนี่มีมีส่วนตัวครับคันไหนบ้างไหมพี่
ของผมคันนี้ครับ
นี่ครับสี
คันนี้
นี่เก้าเก้าแปด
แดงนะครับ นะครับ
เก้าเก้าแปดทั้งบ้าน
มัน <laughs> มันมีสามสีใช่ไหมพี่ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมแดงขาวแล้วก็ดำ
ดำใช่ครับ
แต่ดำเขาไม่นิยมหรอครับหรือว่ายังไง
ดำจริงๆก็นิยมแต่ว่าด้วยสีเนี่ยมันจะด้วยกระจกมองข้างหลังคามันจะสีดำมันจะกลืนกันนั่นเองสีขาวกับสีแดงเลยเป็นที่นิยมครับ
ครับผม มันก็เลยกลืนกันเนาะใช่ อ๋อนะครับ
ถ้าสีดำมันจะดูรถมันจะเล็กลง
อ๋
อ่ามันจะเล็ก
มันจะดูเล็ก
อ นะครับแล้วเฮียตุ๋ยได้สีอะไรไปพี่
ได้สีขาวครับ
สีขาวนะครับ
สีขาว
คันคันไหนครับ
แหมชอบแบบเฮียทิวว่าขาวๆเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
รถเหรอพี่
เสียตุ๋ยชอบเลยครับ ขาวขาวผม
จริงๆชอบทั้งสองสีนะ
อ๋อ
แต่ว่า ได้คันเดียว
ได้คันเดียวนะครับอ่ะแล้วของพี่ของพี่คันไหนเอ่ย
สีแดงครับ
ของ
สีแดง
คุณบิ๊กนะครับน้องบิ๊กน้องเล็กในในทีมเรา
คุณบิ๊กอ๋อ นะครับ
แดงครับ
นะก็ไม่มีใครออกสีดำแล้วก็มีขาวกับแดงนะฮะก็ชื่นชอบกันสองสีนี้นะครับก็เป็นไงหลังจากที่ออกจากศูนย์วนรถอยู่ประมาณโลสองโลได้เป็นไงบ้างพี่ feel การขับของพี่ทิวเลยว่าไงคันนี้
ผมว่ามันสมรรถนะก็ยังไม่ได้ลองแบบเต็มที่นะแต่ในการออกตัวผมว่ามันแถวบ้านเรียกว่าติดตีนเลย
ครับผม ติดตีน
ใช่กดปุ๊บมาปั๊บ
นะครับ
กดปั๊บมาปุ๊บ กดปุ๊บก็แฉะเอ้ยไม่ใช่กดปุ๊บก็
เฮ้ย มาปั๊บ
ใช่ครับ
อ่า
ปรูดปลาดปรูดปลาด นี่
นี่หมายหมายหมายถึงรถเหรอพี่ปูดปาดเนี่ย
ว่าไงนะครับ ปูดปลาดโหลรถปูดปลาดมากครับ
อ๋อ
พร้อมเลยแหละผมบอกให้ออกมานี่พร้อมเลยสี่คันนี้
อ๋อ พร้อมรับหญิง
รับแน่นอนครับ โดยเฉพาะ
เยี่ยหมู
เสี่ยตุ๋ยเรา
อ๋อ
นะครับผมพร้อมรับแน่นอน
อันนี้หัวหัวโจกเลยเหรอพี่
ครับ เอา
อันนี้ซื้อมาเนี่ยเขาให้อะไรบ้างนะ มีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ครับผม
ใช่
มีเสื้อ
ใช่
นี่
แล้วก็มีรถ
ประธาน
นี่
นี่เสื้อนี่จีอาร์ Yaris
จีอาร์เรานะครับในกลุ่มนี่นะครับ ประธานหมูเรา
นะครับ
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 รู้สึกว่าจะมีคอร์สไปสนามแล้วไปสอนด้วย
มีเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
โดย
ใช่ได้
โดยอะไรครับพี่ตุ๋ย
โดยเจ้าหน้าที่ของจุดนักแข่งของโตโยต้า
ของโตโยต้ามาเองเหรอครับเป็นอ๋อ
ก็เป็นทีมทีมงานโตโยต้าเขาจะสอนในการขับรถประเภทนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อแบบ
ในสนาม
เพราะตัวนี้มันเป็นรถต้นกำเนิดมาจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี
ครับผม
นะ World Rally Championship เพราะฉะนั้นการขับมันก็ต้องมีเทคนิคการขับด้วยเขาจะไปสอนในสนามเลยนะครับ
ครับ อ่า อืมก็ดีเลยนะครับ
เห็นเครื่องมันกี่ซีซีครับพี่หมู
พันหก
พัน
สามสูบ
พันหกสามสูบ
เทอร์โบ
มันมันรีดได้กี่แรงม้าครับ
อืม
ตอนนี้สองร้อยหกสิบเอ็ดครับ
มาเดี๋ยวเปิดเปิดฝากระโปรงดูเลยก็ได้
สองร้อยหกสิบเอ็ด
อ่าเปิดเปิดเปิดให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่า เปิดเลยครับ
เขาบอกว่าเป็นรถ
เครื่องเครื่องสามสูบ เครื่องสามสูบกับร้อยสองร้อยหกสิบเอ็ดแรงม้า
ใช่
ครับผม
พันหกติดหอยมานะครับ
ติดติดหอย
ครับผมติดหอย
นะครับ
ฝาหน้านี่เป็นอลูมิเนียม
ฝาหน้าอลูมิเนียมแล้วก็หลังคาถ้าผมจำหลังคาจะไม่ผิดเป็น
ประตู หลังคาเป็นคาร์บอน
คาร์บอนนะฮะ
อลูมิเนียมมีเป็นฝาหน้าประตูสองข้าง
ครับแล้ว
แล้วก็ฝาท้าย
อ๋อ ลดน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับก็นี่ฮะก็เป็นห้องเครื่องของเขาครับกับ จี อาร์ นะฮะเทอร์โบนะฮะก็มีความพรีเมียมนิดนึงนะฮะมี รงมีลายนะครับ ดูนี่ครับกรองอากาศนะฮะแต่ว่าผมว่าถ้าถ้าไปแต่งในพี่ถอดนี่ออกน่าจะมาอาจจะมาได้เยอะนะครับอันนี้ลมลมเข้าแค่นี้เองกรองอากาศนะครับ
ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวต้องมีการ modify กันเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
นะครับชุดแต่งเรามีอยู่แล้วนี่พี่ทิวเรามีอะไรบ้างนะ
ชุดแต่ง ชุดแต่งมาแล้วนะครับผม
นะครับเรามีทั้งท่อท่อ
ท่อมาแล้วกระบอกทองนะครับเอช
ครับผม
เค เอส
ครับตรงรุ่น
นะครับชุดแรกเลยของญี่ปุ่น
กองด้วยพี่
เราเอาเข้ามาก่อนซื้อรถอีกของเสี่ยตุ๋ย
ครับผม ใช่
แล้วก็มีท่อ เอชเคเอส
ครับผมมาทั้ง
นะครับ
เกิด
นะครับมาทั้งชุด
นะครับใช่
ชก ชกอัพด้วย
เดี๋ยวเรามา
ครับ
เรามาลองดูว่าถ้าไปแต่งเพิ่มแล้วแรงม้ามันจะขึ้นเท่าไหร่
คือผมว่ามันเป็นรถที่สมรรถนะน่าจะสุดยอดเลยนะในในในรถไซส์เครื่องพันหกนี่ผมว่าไม่มีใครเทียบมันแล้วล่ะครับ
ยังไงพี่ ครับผม อืม
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจซื้อนะครับ
ครับผม
แต่เพื่อนบอกมาว่าเครื่องพันหกมันสามารถสร้างแรงม้าได้
ก็ ใช่
สองร้อยหกสิบ กว่าม้า
สมแล้วพี่
ผมก็เลยจองตามเพื่อนมานะครับเสี่ยตุ๋ย
นะครับมีวันนี้เพราะเพื่อนให้
นี่เสี่ยตุ๋ยก็จองตามเฮียหมูนะครับผม
<laughs> ครับผม
ก็จองตามตามกันมา
นะครับ
ก็ต้องขอบคุณโตต้าบัสอีกครั้งครับผม
ครับผม
คือตอนแรก
ที่ทำให้เราได้รถมา
คือตอนแรกเราไม่คิดว่าเฮ้ยไอ้รถพวกนี้ยังไงเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของอยู่แล้ว
ครับผม
นึกออกป่ะเพราะว่าจองไงก็น่าจะ
มัน
น่าจะไม่ได้รถอ่ะ
แค่ร้อยยี่สิบเจ็ดคันในไทยด้วยนะครับ
ใช่
ขอบคุณทางโตโยต้าบัสจริงๆนะ
รถหายากๆ
นะครับ
ใช่
นี่ต้องมาโตโยต้าบัส
เพราะว่า มาโตโยต้าบัส
ครับผม
แล้วก็คนจองเห็นบอกว่าห้าหกร้อยคัน
แล้วก็
ใช่เจ็ดร้อยใช่ไหมเจ็ดร้อยใบจอใช่ไหม
เจ็ดร้อยคัน แต่ว่าเจ็ดร้อยใบจองแต่ได้มาแค่ประมาณร้อยต้นๆ เราคือสี่ในผู้โชคดีนะครับผม
หนึ่งในนั้น
ต้องเรียกผู้โชคดีเนาะ
มีเงิน มีเงินก็ไม่ได้ขับ
ใช่
พี่หมูอันนี้ยังรับรถ
ใช่ครับ
ยังจวนจะครบแล้วครับผมจวน
อ๋อจวนจะ
อืม
จะครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหม
นะฮะ
สิ้นเดือนนี้น่าจะครบทุกคนนะ
น่าเขาเห็นว่าพยายามจะให้จบแต่ไม่รู้กรกฎา
อ๋อมีมีเลื่อนไปกรกฎาแล้วเพราะว่ามีลูกพี่ลูกน้องผมได้คันหนึ่ง
มีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
อ๋อ
อืม
ชวนมาเข้าแก๊งอยู่ เขาบอกเขาได้รับกรกฎา
เขาแก๊ง
กรกฎา
ครับ
อ๋อ
ใช่
ผมว่าขับในเมืองนี่สับถึงห้าเกียร์ก็ได้นะเพราะว่ารอบมันไวมาก
สามพันสามเกียร์ก็โอ้โหสุดนั่นแหละฮะแค่สามเกียร์ก็ขับเรือเรือ
ช่วงล่างดีโค้งเคิร์งดี
ช่วงล่างดี เห็นเฮียตุ๋ยบอกยูเทิร์น
ช่วง
เป็นรถที่
ไม่ต้องเบรกเลยนะ
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก
เป็นเป็นรถที่แบบ
อืม
เหมือนไม่มีโค้ง
เขาเรียกว่า พวกพละกำลังอะไรไม่ได้เยอะแต่การเซ็ตรถ
อืม
การเซ็ตดี
ครับผม
เซ็ตดีมาก
ความความเร็วสูงสุดตัวนี้มัน สองร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ครับ
ตามสเปคนะอ่า
แบบ standard นะ
นี่กล่องมันตัดอยู่ไงแต่พี่พี่รู้ป่าวว่าโมเทคเขาทำกล่องมาใหม่แล้ว
แต่ว่า เอาเหรอ
นี่พี่ถอดตรงนี้ plug-in ถอดปุ๊บใส่กล่องโมเทคเข้าไปปั๊บ plug-in ตรงรุ่น โอเคนะครับก็เดี๋ยวพวกสมรรถนะหรือว่า feeling การขับต่างๆเดี๋ยวจะไปรีวิวลงลึกทีในเทปหน้าแล้วกันนะใน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวจะพาพี่ทิวไปลองก็สำหรับวันนี้เราก็มารับรถกันก่อนนะป่ะวันนี้มารับห้าคันใช่ไหมพี่กลับไปแล้ว
กลับไปแล้วหนึ่งนะครับ
กลับไปแล้วหนึ่งนะครับครับผมโอ้ก็โอเคนะสำหรับวันนี้จองไว้ตั้งแต่ธันวานะเพิ่งจะได้เดือนมิถุนายนนะครับของแต่งนี่มากองอยู่ที่ร้านบานแล้วนะจนมดจะชัยของแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันนะครับติดตามช่องทางเราด้วยครับกับแก๊งรักรถนะเดี๋ยวรอเทปหน้าจะมีอะไรให้ดูให้คุณดูนะเดี๋ยวผมจะเอา
นะครับ
ของแต่งมาใส่เพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวลอง feeling เดิมๆก่อนก่อนที่จะใส่ของแต่งนะครับเดี๋ยวอาจจะเผลอๆเอา เอาไปขึ้น dyno เล่นก็ได้ว่าสองร้อยหกสิบเอ็ดจริงหรือเปล่าที่เขาเคลมมานะฮะก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันรอติดตามชมไป